สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกทุกคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับและก็ดีใจหลายถ้าเกิดพี่น้องเข้ามารับชมรับฟังช่องอีสานบ้านเนตรพรไห้มื้อนี้สิมาสั่งกาแฟน้องจิ๋วค่ะ สิมาชวนพี่น้องกินกาแฟ นี่คือแม่ค้าคนสวย
สวัสดีค่ะ
อาชาเขียวจ้า
สวัสดีจ้า กาแฟอร่อยอร่อย
ชาเขียวปั่นเนาะ ร้านนี้เป็นร้านประจำค่ะแล้วก็ เข้มข้น ถึงใจ แล้วสิไปเพิ่นขายกุ้งน้ำจ้ะ ขายกุ้งน้ำเดี๋ยวพาไปเบิ่งกุ้งเนาะ อันนี้คือกุ้ง เขาเอิ้นกุ้งหยังน้องจิ๋ว
จ้า
เขาเอิ้นกุ้งหยัง
เป็นกุ้งแม่น้ำจ้า
อืมแต่ละบอนะจ๊ะแต่ละบอแต่ละไส้ ประมาณนี้ แต่ละไส้ สามร้อย สดๆเลยค่ะ ผู้ใดสนใจ ร้านน้องจิ๋ว มาซื้อประจำค่ะพี่น้องจนเบื่อแล้วล่ะ
ไม่เยอะเปล่าเรือ
เนี่ยค่ะว่าอย่าฟ้าวเบื่อว่าซั่น
เรือแบบไหนเรือตั้งแต่สุดท้ายได้
เดี๋ยว มาผ่ากาแฟกับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกาแฟเพิ่นเข้มข้นค่ะ โดยเฉพาะเมนู ชาเขียวปั่น เนี่ยค่ะอัธยาศัยดีค่ะมนุษยสัมพันธ์ดี
อันนี้จะเป็นกาแฟสดนะจ๊ะ
อันนี้กาแฟสดค่ะ
กาแฟสดเข้มๆเลยจ้า
ถ้าเกิดสมมุติกินมื้อนี้ก็บ่ได้นอนอีกสองมื้ออะพี่น้อง
ลูกค้าติดใจกาแฟแม่ค่ะเข้มข้นแล้วก็ถูกอร่อยเด้อจ้าถูกมากสามสิบบาท
นะราคาสามสิบบาท กินมื้อนี้ตาแข็งฮอดมื้ออื่นค่ะ เพราะว่ามันเข้มข้น บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะมันแข็งหลายมือโพด
แบบว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ต้องหลับต้องนอน
<laughs> ถูกค่ะ ถูกแล้วก็คุณภาพ สะอาด รับประกันคุณความสะอาดแล้วก็คุณภาพค่ะ
นี่ก็จะเป็นชาเขียวปั่นนะครับ
อันนี้เป็นเมนูชาเขียวปั่นเนาะ
อันนี้ชาเขียวปั่นนะจ๊ะ
อืม มีหลายเมนูมีหลายรายการพี่น้อง
ไอ้เบิ่งเจ้าของร้านเนี่ย เจ้าของร้านของพ่อใจน่ะ
เจ้าของร้านกะ เป็นเทิงเจ้าของร้านกุ้งเป็นของเจ้าของร้านกาแฟค่ะพี่น้อง พามาชมกุ้ง สุดยอดเนาะพี่น้องอันนี้จะเป็นกุ้งอ่าหัวแก้วค่ะ กุ้งหัวแก้วเพิ่นจะแยกไส้ออกมา ค่ะมีระบบน้ำเนาะ เพื่อว่าบ่ให้มันนอกหรือว่าให้มันนอกได้หน่อยที่สุด กุ้งสดๆค่ะ ผู้ใดสนใจค่ะ อันนี้ก็สิเป็นไส้ใหญ่ขึ้นมาเนาะค่ะมันจะมีสามบ่อสามไส้สามราคาค่ะ ระบบน้ำเขาก็ยังดีพุ่นละพี่น้อง ถ้ามานี่บ่ผิดหวังแล้วค่ะ กุ้งสดเผาสดสดย่างให้สดสดพร้อมกับน้ำจิ้มน้ำจิ้มฟรีย่างฟรีค่ะ นี่ก็ระบบเตาย่างเนาะพี่น้องเนาะ ย่างฟรีน้ำจิ้มฟรี บริการค่ะ เน้นบริการ กลับไปทางด้านกาแฟเฮาชาเขียวเฮาได้ไปวะ
ได้แล้วค่ะ
ได้ค่ะมาเบิ่งหน้าตาชาเขียวค่ะ
นี่คือหน้าตาชาเขียวจ้า
อือหือเป็นจังไดพี่น้องฮ้อนๆเนาะฮ้อนๆแล้วชาเขียวปั่นไปสักแก้วหนึ่งก็สิชื่นใจ
อ้าวชิมรสชาติด้วยจ้าชิมรสชาติ
คุณภาพไม่ต้องห่วง ยายชิมเบิ่งกัน เออชื่นใจ รสชาติคือเก่าค่ะบ่ผิดหวัง เข้มข้น แม่ค้ากาแฟหน่อยเจ้าของกาแฟเจ้าของร้านกาแฟ เอาสวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่ค่ะเจ้าของห้านกาแฟ เจ้าของห้านกุ้งสด ชื่ออะไรนะคะ หนูชื่ออะไรคะ ชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรนะ บอกหน่อย บอกคุณลุงหน่อย คุณลุงคุณลุงคุณป้าหน่อยชื่อน้องอะไรคะ น้องพลอยใจหรือเปล่า พ่อชื่ออะไรคะ แม่ชื่ออะไรคะ
แม่จิ๋ว
แล้วพ่อชื่ออะไรคะ
เยอะ
อ่าเดี๋ยวมาบอกคุณป้าคุณลุงก่อนนี่พ่อชื่อยศเหรอ แล้วพี่ชื่ออะไรคะ
ปีโก้
พี่ พี่อะไรนะ
ปีกู
เหรอแล้วอาชื่ออะไร
จุ
อาจุกทำอะไรลูก
เจ
ตีไก่ ตีไก่แบบไหนอะลูก
เจ
เล่นเกม โอ้ยตายแล้วกูกู เล่นเกมแบบไหนคะ เหรอโอ้ อือหือ จ้าพี่น้องนี่แหละ ถ้ามาเที่ยวชมมือนี่บ่ได้มี อาจจะบ่ได้สาระเท่าใดดอกพี่น้องแต่ มาชมกุ้งเนาะ ชาเขียว ปั่น กุ้ง อยู่แถบนี้ก็มีร้านเดียวนี่แหละค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ก็บ่พอขายพุ่นล่ะต้องสต็อกไว้ หรือว่าสั่ง กุ้งสดเพิ่นเป็นบ่อๆไว้ มาจากแปดริ้วค่ะนี่ ไปเหมาจากบ่อเพิ่นมาเนาะไปจองตีบ่อเพิ่นมา ค่ะ หวานค่ะพี่น้องสด มันมันสดแล้วมันก็หวาน เป็นการเป็นงานหรือพบปะสังสรรค์ญาติพี่น้องมาร่วมกันก็อยากให้เพื่อนได้กินเนาะค่ะ บ่ผิดหวังค่ะมันสดแล้วมันก็จะหวานเนาะพี่น้องเนาะ ระบบน้ำ อันนี้เขาจะเอื้นว่ากุ้งหัวแก้วนะคะ คนที่มักนิยม ก็คือบ่อนี่ใส่นี่ค่ะ มันจะอร่อยกว่ากันว่าซั่นว่า แต่สำหรับป้าพรกินบ่อใดใส่ใดก็แซ่บคือเก่าแหละค่ะ มันสดแหม แต่ว่าส่วนมากใส่นี่ล่ะ เอิ้นหัวแก้วนี่จะขายดี ที่สุด ขายง่ายที่เท่าใดก็บ่ใครพอขายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไส้ใหญ่ไส้กล้ามใหญ่ค่ะ ไส้กล้ามใหญ่ขึ้นมา บ่อนี่นะจะสามร้อยค่ะ บ่อนี่สามร้อย อืม เดี๋ยวพามาเบิ่งหัวแก้ว ใส่หัวแก้วนี่จะสองร้อยห้าสิบหรือสองร้อยแปดสิบค่ะ มันจะมีไข่น้ำเนาะ ใส่นี่สามร้อยพี่น้อง ใส่ตัวนี้กับหัวแก้ว หัวแก้วผสม จ้ามื้อนี้กะพาพี่น้องมา เบิ่ง กุ้งมาชมกุ้งค่ะผู้ใดสนใจกะกุ้งสดค่ะสดๆเลยค่ะแล้วก็มากินกาแฟร้าน น้องพลอยใจ กาแฟสด เข้มข้นรสชาติ เข้มข้นค่ะเมนูเพิ่นกะมีทุกสิ่งทุกอย่าง ตามนั้นเลยค่ะ ได้มา หนึ่งแก้วแล้วก็จะ เออ จ้ามื้อนี้กะ คือสิจบคลิปไปซ้ำนี้แหละค่ะขอฝากช่องอีสานบ้านเนตรพรไว้ นำพี่น้องเลยค่ะเด้อค่ะ ขอบคุณและก็ดีใจหลายๆถ้าพี่น้องเข้ามาติดตามรับชมรับเบิ่งให้เนาะค่ะสวัสดีค่ะ